สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาพบกับชมพู่กับ YouTube Channel ช่อง Biblioteca di Violet กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะชมพู่ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชมพู่ได้อ่านไปทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ชมพู่เขาเรียกว่า productive มากๆเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นเดือนที่อ่านหนังสือได้หลายเล่มนะคะ เพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่ที่อ่านได้หลายเล่มเนี่ยเป็นหนังสือภาษาไทยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าหนังสือภาษาอังกฤษอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เป็นเพราะว่าพออ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนมันต้องใช้สมองเยอะกว่าทำให้สมองเหนื่อยบ่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ พอได้อ่านหนังสือภาษาไทยแล้วมันเหมือนไม่ต้องย่อยต่ออีก มันก็เลยอ่านได้เร็วปึ๊ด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 อะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เรามาติดตามกันดูนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยชมพู่อ่านหนังสือไปได้ทั้งหมดกี่เล่ม หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอแล้วไปเอาหนังสือภาษาไทยมากมายมาจากไหนนะคะ ก็ตอบว่าชมพู่ได้ขนส่งหนังสือจากประเทศไทยมาที่ประเทศออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็ จ่ายไปในราคาที่สูงนะคะ แต่ว่าก็ยอมจ่ายค่ะ แล้วก็ได้หนังสือมาไวมากๆเลยก็เลยตื่นเต้นนะคะ รีบอ่านหนังสือภาษาไทยก่อนเลยค่ะ หนังสือภาษาอังกฤษก็เลย pause ไว้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ข้างในกองหนังสือที่อ่านแล้วเดือนพฤศจิกายนด้วยนะคะ ขอเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกก็คือ สารลับจากความตายค่ะ ผู้แต่งก็คือชากุจิแรนดีนะคะ แล้วก็ผู้แปลก็คือน้ำทิพย์ เมธเศษค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเป็นหนังสือ horror ค่ะ ก็คือเป็นหนังสือแนวสยองขวัญนะคะ แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาไทยค่ะ เล่มนี้นะคะ ตีพิมพ์ครั้งที่ 8 ค่ะ ในเดือนมกราคมปี 2551 ค่ะ ซึ่งก็ประมาณ 10 กว่าปีมาแล้วนะคะ ก็ <laughs> ชมพู่ก็ได้หนังสือเล่มนี้นะคะใน ตามที่ทุกคนได้มาขายกันใน Facebook ค่ะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยชมพู่คิดว่ามันเป็นหนังสือแปลค่ะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นหนังสือแนวสยองขวัญด้วยใช่ไหมคะ ชมพู่ก็เลยคิดว่าลองดูหน่อยดีกว่า เรื่องย่อก็ประมาณว่ายูกิเนี่ยเขาได้ย้ายออกมาจากบ้านพ่อแม่เขาแล้วใช่ไหมคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยยูกิก็ได้รับโทรศัพท์มาว่าพี่ชายของเขาว่าเสียชีวิต ทีนี้ยูกิก็เลยต้องกลับไปที่บ้านเกิดของเขานะคะ ในขณะที่ยูกิลงจากรถไฟเพื่อที่จะไปบ้านเก่าของพ่อกับแม่ยูกิใช่ไหมคะเขาก็ได้เห็นวิญญาณของพี่ชายแล้วก็วิญญาณของสุนัขของพี่ชายที่ตายไปแล้วนะคะยูกิก็เอ๊ะหรือว่าพี่จะมาบอกอะไรเราหรือเปล่านะ ทีนี้ยูกิก็ต้องกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของพี่ชายที่เขาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พี่ชายของยูกิเสียชีวิตด้วย คือเขาเหมือนกับต้องไปเก็บของต่างๆ เพื่อออกจากหออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ารูปแบบการตายของพี่ชายยูกิเนี่ยก็คือเหมือนเขาแบบอยู่ดีๆก็ตายไปเลยตายอยู่ในท่านั่งตายค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาอยู่ที่ไหน ศพก็เลยเน่าแล้วก็อืดแล้วก็ตายแล้วก็เหม็นไปทั้งอพาร์ตเมนต์เลยค่ะ ทีนี้พอยูกิไปถึงเนี่ยเขาก็ต้องจองพวกแบบ บริษัทที่ทำความสะอาดซากศพ แล้วพอยูกิได้เข้าไปในห้องเพื่อที่จะทำความสะอาดห้องของพี่ชายก็ปรากฏว่าคือมันเหม็นมากๆ แต่ก็ โชคดีมากเลยนะคะที่ พี่ชายของเขาไม่ได้ตายบนเสื่อญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าไปตายตรงห้องครัวที่มันไม่ใช่เป็นเสื่อ ทีนี้บริษัทเขาก็บอกว่าแบบนี้โชคดีมากเลยที่ว่าตายไม่ได้ที่พี่ชายของเขาไม่ได้ตายบนเสื่อ เพราะว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งกลิ่นมันก็หมดไปทั้งตึกแล้ว ซึ่งไอ้กลิ่นเนี้ยก็เป็นอะไรที่คนทั้งตึกเนี่ย complain มากๆเลยค่ะ ทีนี้ในระหว่างที่ยูกิกำลังเก็บของของพี่ชายเขาก็มีความรู้สึกว่า เหมือนพี่ชายต้องการบอกอะไรบางอย่าง ทีนี้เขาก็เลยเหลือบไปเห็นเครื่องดูดฝุ่นอันนึงใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นอันนี้ยังเสียบปลั๊กไว้อยู่ใช่ไหม แล้วเหมือนอย่างที่บอกไปก็คือเขาคิดว่าพี่ชายต้องการที่จะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับการเสียบปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นนี้แน่นอน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพี่ชายของเขาต้องการที่จะดูดฝุ่นใช่ไหมคะ มันก็เลยเสียบปลั๊กใช่ไหมแล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงไปตายในห้องครัวได้ล่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ยูกิพยายามตามหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของพี่ชายค่ะ แล้วก็พยายามหาความหมายว่าทำไมตอนที่พี่ชายตายถึงได้เสียบปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นค้างเอาไว้ ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของคนที่กำลังจะตาย หนังสือเล่มนี้ชมพู่อ่านแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นหนังสือที่ชมพู่คิดว่ามันไม่ใช่หนังสือของชมพู่ค่ะ คือ category ก็คือหมวดหมู่ของหนังสือเล่มนี้มันเป็นหมวด horror ก็จริงนะคะ แต่ชมพู่อ่านแล้วอะคือมันก็ไม่ได้ horror ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ horror นะคะ ก็คือ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มีการทำร้ายสัตว์ค่ะ อันเนี้ย horror สุดแล้ว แล้วก็ทำให้ชมพู่สะเทือนใจนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่เยอะก็เลยไม่ได้หนักใจมากเท่าไหร่ ส่วนเนี่ยมันเล่นเกี่ยวกับจิตวิทยามากกว่าเขาเรียกว่า psychological horror แต่ว่าแนวเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ชมพู่ปั่นหัวค่ะ คือชมพู่ชอบแบบ jump scare เพราะว่า เราด้วยความที่เราดูหนังผีแนว jump scare มาเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ชมพู่ก็จะคิดว่าไอ้หนังผีแบบนี้เนี่ยแหละเป็นหนังผีที่ทำให้ชมพู่กลัว ทั้งนี้ทั้งนั้นชมพู่ก็คิดว่ามันก็น่าจะมีหนังสือ psychological horror สักเล่มหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ชมพู่กลัวมากๆเลยค่ะว่าเล่มนี้ยังไม่ใช่เท่านั้นเอง แล้วก็ฉากการตายของพี่ชายของยูกิเนี่ยเขาก็อธิบายได้เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ คือเวลาที่เขาเขียนอธิบายถึงกลิ่นเนี่ยโอ้โหคือ พอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วค่ะว่ามันเหม็นขนาดไหนแล้วก็สามารถจินตนาการกลิ่นได้เองอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีอยู่ปึ้งใหญ่ๆของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ที่มีการพูดเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ ความแตกต่างระหว่าง คุณหมอจิตวิทยาที่เป็นคุณหมอในโรงพยาบาลบ้ากับคุณหมอ จิตวิทยาที่เหมือนกับให้สัมภาษณ์เป็น session ไปอะไรเงี้ย คือเขาก็อธิบายความแตกต่างไว้ด้วย ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่จะเล่นทางด้านจิตวิทยามากกว่า ถ้าเกิดว่าใครชอบแนว psychological horror นะคะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ทำให้คุณหลอนมาก แต่ว่าของชมพู่มันแทบจะไม่ได้ทำให้ชมพู่รู้สึกกลัวใดๆเลย แต่ว่ามันจะออกแนวแบบ เฉยๆเรียบๆอะไรไป อย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ตอนจบก็เป็นอะไรที่ ก็เป็นแนวที่ชมพู่ไม่ได้หวังเรื่องตอนจบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้หวังว่ามันจะต้องแบบโอ้ย plot twist หรือแบบโอ้โหมันแบบ พิสดารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือมันก็เป็นตอนจบที่ เฉยๆ แล้วมันก็เป็นตอนจบที่โอเครับได้ แต่มันไม่ได้เป็นตอนจบที่ทำให้เราว้าวตกใจแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นตอนจบที่ธรรมดา หนังสือเล่มต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือปดิวรัดาค่ะ ผู้แต่งก็คือสรานจิตค่ะ เล่มนี้เนี่ยโอ้โห หลายคนน่าจะรู้จักนะคะ เพราะว่า ช่อง3เนี่ยเขาเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนที่ชมพู่ดูภาพยนตร์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะใช้ได้ แล้วก็เลยไปหาข้อมูลดูปรากฏว่า ภาพยนตร์เนี่ยเขาสร้างมาจากหนังสือค่ะ พอรู้อย่างนั้นแล้วก็เริ่มตามหาหนังสือนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยที่มีการตีพิมพ์ใหม่นะคะ แล้วชมพู่ก็เชื่อมั่นมากๆเลยว่าน่าจะตีใหม่เพราะว่าละครออกมานี่แหละ อ่ะเรื่องย่อก็ประมาณว่าคือรินเนี่ยเขาเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมคะ ตอนที่แม่คลอดรินออกมาเนี่ยแม่เขาก็ยกรินให้กับ คุณนายนะคะ แล้วก็คุณท่านของบ้านบำรุงประชากิจค่ะ ทีนี้เหมือนกับแม่ของรินเนี่ยก็ให้ขาดเลยนะคะ คือไม่กลับมาเอารินอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นแม่ของรินก็หายไปเลยนะคะ ทีนี้คุณนายของ บ้านบำรุงเนี่ยเขาก็ เลี้ยงดูรินมาใช่ค่ะรินน่ะเป็นคนใช้แต่ว่าเขาเลี้ยงดูเหมือนลูกเหมือนหลานคือให้การศึกษาให้ที่กินที่อยู่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ท่านเจ้าคุณแล้วก็คุณหญิงแห่งบ้านบำรุงเนี่ยก็ได้รับจดหมายจากเพื่อนเก่านะคะ ซึ่งเพื่อนเก่าเนี่ย ได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ แต่ว่าทางภรรยาเนี่ยเขาได้ส่งจดหมายมาใช่ไหมคะ บอกว่าตั้งแต่นานนมมาแล้วอ่ะเจ้าคุณบำรุงกับสามีของดิฉันที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ได้สัญญากันว่าจะให้ลูกชายกับลูกสาวของเราแต่งงานกัน ไม่ทราบว่ายังจะถือคำมั่นนั้นอยู่ไหม ทีนี้เจ้าคุณบำรุงกับ คุณหญิงเนี่ยก็กลัวเสียหน้าใช่ไหมคะ ก็เลย จำใจที่จะต้องส่งลูกสาวคนโตที่สัญญาไป แต่ปรากฏว่าลูกสาวคนโตเนี่ยเขาไม่อยากแต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รัก ไม่อยากให้พ่อแม่แต่งงานแบบคลุมถุงชนใช่ไหมคะ ทีนี้แม่เขาก็เลยคิดแผนมาค่ะ ก็คือให้รินเนี่ยปลอมตัวเป็นลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตของบ้านบำรุงเนี่ยเขาชื่อว่าบราลีใช่ไหมคะ ทีนี้รินก็ตอบตกลงค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณใช่ไหมคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากรินเป็นบราลีค่ะ ส่วนบราลีเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นบารณีแทนใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยผู้ชายที่รินจะต้องแต่งงานด้วยเนี่ยเขามีชื่อว่าสรันค่ะ และสรันเนี่ยเขาเป็นปลัดหนุ่มจากแดนใต้ค่ะ ทั้งสองคนนี้เขาก็ได้จัดงานแต่งงานแบบเล็กๆกันอะไรอย่างนี้ แต่สรันเนี่ยในใจของเขาอะเขาว่ามีผู้หญิงที่เขารักอยู่แล้ว ชื่อว่าดวงสวัสดิ์ใช่ไหมคะ ทีนี้พอรินกับสลันเนี่ยเขาแต่งงานกันอะดวงสวัสดิ์ก็จะชอบมาหาสรันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เหมือนมาก่อความวุ่นวาย ให้รินตลอด ทีนี้เราก็มาลองดูกันนะคะว่า2คนนี้รินกับสรันนะเขาจะลงเอยกันแบบ happy ending ไหมหรือว่าสรันเนี่ยเขาจะไปอยู่กับดวงสวัสดิ์เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ใครที่ได้ดูละครแล้วนะคะ ก็จะรู้ตอนจบเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาอ่านหนังสือเนี่ยก็จะรู้เลยว่าหนังสือเนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ ที่จริงแล้วก็ไม่ค่อยนิดนะคะ <laughs> อันดับหนึ่งเลยเนี่ยขอพูดถึงเรื่องเสือขาวก่อน เสือขาวในหนังสือเนี่ยบทประมาณแบบ 20% 15% เองค่ะ คือไม่ได้มีบทเยอะเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าในละครเนี่ยบทของเสือขาวเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งชมพู่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัวร้ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในการที่หนังสืออ่ะเขามีบทเสือขาวน้อยเนี่ยชมพู่โอเคมากเลย แต่ว่าการที่ละครเนี่ยเขามีบทเสือขาวเยอะ ชมพู่ก็รู้สึกแบบมันก็เป็นแนวแบบละครของคนไทยที่พยายามที่จะทำให้มันสนุกมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งใครที่ชอบแบบไหนก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะ 2เลยเนี่ย เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างดวงสว่างแล้วก็คุณสรันแล้วก็รินค่ะ ที่ชมพู่คิดว่ามัน ในหนังสือมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือในละครเนี่ยความสัมพันธ์ ของรินกับสรันเนี่ยคือมันมีเรื่องราวต่างๆทำให้เราเห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองคนใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าได้อ่านหนังสือเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้โหสองคนนี้คือแทบจะไม่ได้คุยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยคือเดี๋ยวก็มีดวงสวัสดิ์มาเดี๋ยวสรันก็ต้องไปทำงานที่อื่น ปล่อยให้รินอยู่กับแม่ของสรันคือมันดูไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราเชื่อมั่นได้เลยว่าสองคนนี้เขารักกัน มันดูอ่อนเกินไป แล้วเวลาที่ดวงสวัสดิ์เขามาก่อกวนรินเนี่ยบางทีก็ต่อหน้าสรันเลยนะคะ แต่ว่าสรันก็แบบโมโห แต่ว่าก็ไม่ได้ตักเตือนหรือห้ามอะไร เพียงเพราะเหตุผลที่ว่าดวงสวัสดิ์เป็นผู้หญิงที่ดื้อถ้าห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์ คือมัน <laughs> คือเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะ คือรินเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของสรันใช่ไหมสรันก็น่าจะทำอะไรบางอย่างกับดวงสวัสดิ์ไม่ได้ปล่อยให้มา ก่อกวนกับภรรยาของเขาแบบนี้ มันทำให้เราคิดว่าสลันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลภรรยาของเขาไม่ได้ แต่อันนี้เป็นความคิดเห็นของชมพู่คนเดียวนะคะ เรามาที่หนังสือเล่มต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือมิเกะเนโกะโฮมค่ะ แมวสามสียอดนักสืบตอนปริศนาศพนักศึกษาสาวนะคะ ผู้แต่งก็คืออาคากาวาจิโรนะคะ แล้วก็ผู้แปลก็คือสมเกียรติเชวงกิจวนิชนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าใครที่ชอบแนวหนังสือสืบสวนสอบสวนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่หลายๆคนชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณว่าตายามะเนี่ยเขาเป็นตำรวจค่ะ ซึ่งเขาเป็นตำรวจที่กลัวเลือดนะคะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผู้กำกับมิตามุระเนี่ยเขาก็ สั่งให้คาตายามะเนี่ยไปช่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมของนักศึกษาสาวในมหาวิทยาลัยสตรีค่ะ มิตะมุระเนี่ยพอได้ยินคำว่าฆาตกรรมปุ๊บเขาก็เริ่มหน้าซีดนะคะ ด้วยความที่ไม่ชอบเลือดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อคาตายามะไปถึงที่มหาวิทยาลัยสตรีแห่งนี้เนี่ยคาตายามะเขาก็ได้ไปคุยกับคณบดีของคณะอักษรศาสตร์ค่ะที่มีชื่อว่าโมริซากิค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยเขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องคดีใช่ไหมคะ แล้วคาตายามะก็เหลือบไปเห็นแมวสามสีค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าโฮมส์นั่นเองนะคะ เจ้าโฮมส์เนี่ยเขาก็กระโดดตุ๊บมาบนโต๊ะทำงานของโมริซากิ แล้วทีนี้ยิ่งผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีศพมากกว่า1ศพโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วหนึ่งในศพที่โผล่มานั้นน่ะก็คือศพของโมริซากิ คณบดีของคณะอักษรศาสตร์นั่นเองค่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าคาตายามะกับตำรวจท่านอื่นๆเนี่ยเขาจะจับตัวฆาตกรได้หรือไม่ หนังสือตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นตอนที่1ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือมีชื่อตอนว่าปริศนาศพนักศึกษาสาวใช่ไหมคะ ชมพู่เนี่ยชอบแมวมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีหนังสือเกี่ยวกับแมวเนี่ยก็โอเคอ่านนะคะ แล้วยิ่งเป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่ชมพู่ชอบด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกำไรคูณ2ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ จากเนื้อเรื่องที่ชมพู่พูดไปนะคะ ชมพู่ก็คิดว่า มันก็สนุกดีนะคะ แล้วก็คิดว่ามันคงจะมีฉากตลกอะไรมากมาย ซึ่งมันก็ไม่ได้ตลกเยอะเท่ากับมิเกะเนโกะโฮมเล่มอื่นที่ชมพู่ได้อ่านมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นเล่มแรกก็ได้ การดำเนินเรื่องเนี่ยมีหลายคดีเลยค่ะ ก็คือคดีซ้อนคดีซ้อนคดีนะคะ ไม่ใช่มีแค่คดีที่มีคนฆ่านักศึกษาสาวเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีคดีการขายตัวของนักศึกษาในมหาลัยสตรีนี้อีกด้วย หรือ ท่าทางลับๆล่อๆของน้องสาวของคาตายามะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เวลาที่ฆาตกรเนี่ยเขาต้องการที่จะฆ่าสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ เขาก็ลงมือฆ่าเลยใช่ไหม แล้วเวลาที่เขาอธิบายลักษณะการตายของศพเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่จุใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันแหวะถึงอกถึงใจเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้แหวะมากแบบอีนะคะ แต่ว่ามันก็อีในระดับหนึ่ง คือมันไม่ได้เป็นแนวแบบสืบสวนสอบสวนที่มันมีฉาก slaughter ก็คือฉาก ฆาตกรรมเลือดสาด และแน่นอนค่ะหนังสือเล่มนี้เขามีการพูดถึงแมวใช่ไหมคะ ซึ่งก็ชอบใจมากๆเลยนะคะ ที่ว่า น้องโฮมซึ่งเป็นแมวสามสีของเราเนี่ยเขาก็มีบทบาทอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ คือน้องโฮมเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ช่วยคาตายามะสืบสวนจริงๆนะคะ ไม่ได้มาแบบแป๊บเดียวแล้วหมด คือน้องโฮมของเราเนี่ยช่วยหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเรารู้ได้ว่ามันทั้งเรื่องเนี่ยมีโฮมอยู่ด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชมพู่เคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งนะคะที่ เขาบอกว่ามีแมวไขปริศนานั่นแหละ แต่ปรากฏว่ามันแทบจะไม่มีแมวเลยนะคะ มีการพูดถึงแมวนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มันพูดถึงบทที่ 7 แล้วก็หายไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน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 หลังจากนั้นบทที่ 13 อ่ะค่อยพูดถึงแมว อย่างเช่นกลับมาบ้านแล้วมาเจอแมวอะไรอย่างเงี้ย คือก็แอบเซ็งเล่มนั้นก็แอบเซ็งนะคะ แต่ว่าพอมาเจอมิเกะเนโกะโฮมแล้วก็คิดว่ามันคือการที่ใช้แมวในการสืบสวนสอบสวนนะมันควรที่จะเป็นแบบนี้สิ ซึ่งก็เป็นเล่มที่ชมพู่คิดว่ามีการ balance ระหว่างตัวละครกับสัตว์เนี่ยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ติดอยู่นิดเดียวค่ะก็คือตอนจบนะคะ ชมพู่คิดว่าตอนจบอ่ะมันดูญี่ปุ่นไปหน่อยค่ะ ก็คือมันมีการหนีปัญหา มันไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะ ซึ่ง มันเป็นการ แก้ปัญหาที่หนีปัญหาแบบคนญี่ปุ่นเลยค่ะ ก็ <laughs> ตอนจบเนี่ยมันไม่ใช่แนวชมพู่นิดหน่อย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเป็นหนังสือที่ชมพู่คิดว่าโอเคเลยนะคะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ หอดับจิตค่ะ ผู้แต่งก็คือเยี่ยนตานะคะ แล้วก็ผู้แปลก็คือสุชานาถค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแปลมาจากภาษาจีนนะคะ แล้วก็มาจากสำนักพิมพ์ Enter Book ค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในเครือของสำนักพิมพ์แจ่มใสนั่นเองนะคะ ชมพู่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาเนี่ย ในตอนที่แจ่มใสเขาลดราคา 50% นะคะ ชมพู่เนี่ยไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่ทราบว่าไม่ดังหรือเพราะว่าอะไร แต่ว่าพออ่านจบแล้วเนี่ย <laughs> ชมพู่ชอบมาก ชอบมากเลยนะคะ เรามาฟังเรื่องย่อกันเลยดีกว่า นายตำรวจเซินโม่เนี่ยเขาได้ถูกเจ้านายให้ไปสืบคดีการฆ่าตัวตายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับเพื่อนของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่าฟู่เสี่ยว เขาต้องการที่จะหาอพาร์ตเมนต์ราคาถูกอยู่พอดี เซินโม่เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าไอห้องที่มันเคยมีคนฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยราคามันน่าจะตกใช่ไหมทีนี้พอ ฟู่เสี่ยวอ่ะ เขาบอกว่าเอ้ยเอาห้องนี้เลยฉันน่ะอยากได้ห้องที่มีราคาถูก คือสภาพเป็นยังไงไม่บ่นแต่ขอถูกพออะไรประมาณนี้ค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะ ฟู่เสี่ยวกับเซินโม่เนี่ยเขาก็ได้ไปที่อพาร์ตเมนต์นี้ค่ะแล้วก็ทำการตกลงกันแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นห้องที่เคยมีคนฆ่าตัวตายมาก่อนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เลยเหมือนจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะคะด้วยความที่ว่าเซินโม่เนี่ยเขาเป็นตำรวจด้วยเหมือนกันซึ่งเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็ให้กุญแจไปแล้วก็ให้เซินโม่กับฟู่เสี่ยวเนี่ยไปจัดการกันเอาเองวันรุ่งขึ้นนะคะเซินโม่เขาก็ได้รับโทรศัพท์มาค่ะจาก ใครชมพู่จำไม่ได้นะคะไม่แน่ใจว่าจากเจ้านายหรือว่าจากฟู่เสี่ยวนะคะว่า มีคนเจอศพอยู่ที่ทางเดินชั้น3นะคะก็คือเป็นชั้นที่ ฟู่เสี่ยวอยู่นั่นเองก็คือเป็นห้องที่ถูกฆ่าตัวตายอยู่ใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่าเซินโม่เขาก็เลยรีบไปที่นั่นค่ะโดยที่ไม่บอกเจ้านายของเขาว่าเขากับฟู่เสี่ยวเนี่ยรู้จักกันเพื่อที่ตัวเซินโม่เนี่ยเขาจะได้ทำงานกับคดีนี้ต่อไปซึ่งผู้ตายเนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในห้อง 304 มั้งคะชมพู่ไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ชั้น 3 ชั้นเดียวของฟู่เสี่ยวนั่นเอง ทีนี้พอไปถึงเนี่ยเซินโม่ก็เห็นว่าศพเนี่ย คือถูกตัดหัวนะคะ แล้วก็ หัวเนี่ยมันไม่มีเนื้อหนังมังสาอยู่แล้วค่ะ คือมีแต่กะโหลก ซึ่งก็เป็นสภาพศพที่แบบสะอิดสะเอียนนะคะ ทีนี้พอทุกคนที่ชั้น3เนี่ยออกมาเห็นก็คือกรีดการ์ดนะคะ เจ้าของเห็นก็มีความรู้สึกว่าเซ็งนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมันมีคนตายอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ เป็นชั้น3อีกแล้ว ทีนี้ระหว่างที่เซินโม่เขาสืบคดีนี้อยู่ใช่ไหมคะ มันก็มีการตายเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นการตายของชั้น3ทุกครั้งเลยนะคะ ต้องมาดูกันค่ะว่าตอนจบเนี่ยเซินโม่จะจับตัวคนร้ายได้ไหม แล้วคนร้ายเนี่ยจะใช่ฟู่เสี่ยวเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตของเซินโม่หรือเปล่าค่ะ ก็อย่างที่ชมพู่บอกไปนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนจากจีนด้วย ชมพู่เนี่ยยังไม่เคยอ่านหนังสือสืบสวนสอบสวนจากจีนเลยนะคะ ปกติจะอ่านแต่ญี่ปุ่นใช่ไหม คือมันดีมากค่ะ คือทุกอย่างมันดีมาก คือมันมีทั้งความเครียด ตลกเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าชอบที่มันเครียดแล้วมันดูจริงจัง แล้วมันดู สมเหตุสมผลนะคะ คือมันมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ และด้วยความที่ชมพู่เรียนพวกเคมีมาใช่ไหมมันก็เหลือความรู้สึกว่ามันคลิกมันได้ แล้วก็ มันเป็นคดีซ้อนคดีซ้อนคดีอีกแล้วค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ชมพู่ชอบ คือมันไม่ได้เป็นคดีเดียวแล้วจบ แล้วมันก็เกี่ยวโยงไปกับทุกคนรอบตัวของเซินโม่หมดเลย คือไม่มีทางคิดออกเลยค่ะว่าคนนี้เป็นคนร้าย เราถูกปั่นหัวไปหมด แล้วก็การตายของแต่ละศพเนี่ยชมพู่ชอบมากเลย แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการกินเนื้อคนด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบ อะไรแบบนี้เนี่ยก็ให้ข้ามเล่มนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าการกินเนื้อคนเนี่ยชมพู่คิดว่าควรที่จะเป็น trigger warning นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาแบบจิตอ่อนเขาจะไม่ค่อยชอบอ่านอะไรแบบนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนที่ชมพู่คิดว่าถึงพริกถึงขิงอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ หนังสือเล่มต่อไปเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายที่ชมพู่ได้อ่านมาทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนแล้วค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Flipped ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Wendelin Van Draanen นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนที่ชมพู่ดูภาพยนตร์เนี่ยคือไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่า สร้างมาจากหนังสือตอนที่ดูภาพยนตร์จบปุ๊บนี่คือชอบมากจิกหมอน เรื่องย่อก็ประมาณว่ามีคนอยู่2คนนะคะ ผู้หญิงชื่อจูเลียนานะคะ สั้นๆก็เรียกว่าจูลี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยชื่อไบรซ์ใช่ไหมคะ คือไบรซ์เขาเพิ่งย้ายมาจากเมืองอื่นนะคะ แล้วก็ย้ายมาแถวแถวบ้านของจูลี่นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนบ้านฝั่งตรงข้าม ครั้งแรกที่ไบรซ์เห็นจูลี่เนี่ย คือเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบจูลี่เลย เด็กอะไรก็ไม่รู้ จุนจ้านน่ารำคาญมากเลย ทั้งที่พ่อของไบรซ์เนี่ยก็พยายามที่จะบอกแล้วนะคะว่า ไปเหอะฉันย้ายของได้ แต่ว่าจูลี่เองเนี่ยก็เหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะคือเขาไล่แล้วแต่ว่าเหมือนกับอ่านเกมไม่ออกก็แบบว่าไม่เป็นไรฉันช่วยได้และขนาดพ่อของไบรซ์บอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวแม่ก็ตามหาหรอกกลับบ้านไป แล้วจูลี่ก็บอกว่าอ๋อบอกแม่แล้วไม่เป็นไรอะไร ไบรซ์เนี่ยเขาไม่ได้ชอบจูลี่แต่ว่าจูลี่เนี่ยโอ้โหตกหลุมรักไบรซ์อย่างจังเลยค่ะ คือ ขอบอกนิดนึงนะคะว่าไบรซ์ในหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นไบรซ์ที่ผมทองแล้วก็ตาสีฟ้านะคะ แต่ว่าไบรซ์ในภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นผมทองตาน้ำตาลค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไบรซ์ในภาพยนตร์เนี่ยคือก็เป็นไบรซ์ที่ charming เหมือนกันจูลี่เนี่ยน้องผู้หญิงที่เขาแสดงเป็นจูลี่ในภาพยนตร์เนี่ย perfect มากเลยค่ะ แสดงดีมากทั้งไบรซ์ทั้งจูลี่เลยนะคะในภาพยนตร์นะคะ อ่ะมาต่อกันที่เนื้อเรื่องกันดีกว่า หนังสือเล่มนี้เขาก็จะเล่าสลับไปสลับมาระหว่างไบรซ์กับจูลี่นะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ มันเหมือนในภาพยนตร์เลย มันก็จะมีบางจุดที่หนังสือเนี่ยเขาก็อธิบายเพิ่มขึ้น เขาก็จะอธิบายถึงว่าทำไมพ่อของไบรซ์ถึงชอบว่าครอบครัวของจูลี่จังเลย ใครที่ดูภาพยนตร์ก็จะรู้นะคะว่าทำไม แต่ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกละเอียดกว่าค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่พ่อของจูลี่ถามจูลี่ว่าทำไมถึงชอบไบรซ์นะคะ จูลี่ก็จะบอกว่าชอบที่ตาวิ้งวิ้งของเขาอะไรประมาณนี้เหมือนชอบที่หน้าตาอะไรประมาณนี้ค่ะ พ่อของเขาก็จะเตือนว่า คือไม่ได้เตือนนะคะ แต่เหมือนกับเตือนเป็นแบบเปรียบเทียบเป็นอย่างอื่นอย่างเช่น ภาพวาดอะบางทีมันไม่ได้ดูที่วัวตัวเดียว มันให้ดูทั้งหมดก็คือทั้ง landscape ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ และในที่สุดจูลี่ก็เข้าใจในความหมายของพ่อค่ะ แล้วก็ไบรซ์เองเนี่ยก็เข้าใจความหมายว่าทำไมพ่อของเขาอะถึงต้องพูดไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวของจูเลียนาด้วยฟลิปเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับเปลือกของมนุษย์ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ชมพู่คิดว่ามันสำคัญมากในช่วงชีวิตหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มีจุดเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่พอเวลาชมพู่อ่านเนี่ยชมพู่ก็ชอบมากๆเลย ในเวลาที่นักเขียนเขาเล่าในมุมมองของจูลี่เนี่ยมันก็จะเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่พอพูดถึงไบรซ์เนี่ยมันก็จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งซึ่งชมพู่คิดว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าเป็นรายละเอียดที่ชมพู่ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ลูกเริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยก็เล่มนี้ก็ work นะคะ แต่ก็จะมีคำศัพท์ยาก บ้างนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหนังสือที่เราคิดว่าถ้าเราเปิดคำศัพท์ แล้วก็อ่านให้ลูกฟังแปลให้ลูกฟังเนี่ย มันจะเป็นหนังสือที่สอนลูกเราทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็สอนเรื่องคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมด้วยค่ะ ก็เป็นหนังสือที่เขาเรียกว่าไงอะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหนังสือที่ชมพู่ได้อ่านไปทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เป็นหนังสือที่เพื่อนๆได้อ่านกันไปบ้างหรือเปล่าคะ หรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังสือทั้ง 5 เล่มนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกชมพู่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ชมพู่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย